เรียกได้ว่าผมอ่ะไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมครับ กล่องที่อยู่ตรงหน้าผมณตอนนี้นะครับ มันก็คือหนังสือที่ผมได้ทำการสั่งไปของ Luckpim นะครับ แล้วก็ได้ทำการสั่งไปของ MangaQube ด้วยนะฮะก็คือ MangaQube เนี่ยเขาจะมีประเด็นดราม่าหรือมี ชื่อเสียงเรียงนามในด้านของการจัดส่งช้านะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเคยเว็บล่มนะฮะมันก็เลยทำให้ผมอ่ะค่อนข้างที่จะไม่ได้สั่งกับทาง MangaQube บ่อยเท่าไหร่นะครับก็ 2-3 เดือนที่ไม่ได้สั่งนะฮะแต่พอมันมีงานหนังสือมีของแถมมีอะไรแบบนี้อ่ะก็ลองกลับมาสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ทำการทำใจเผื่อๆไว้แล้วนะครับว่ายังไงอ่ะMangaQube น่าจะส่งเกินสัก1สัปดาห์2สัปดาห์ถูกไหมฮะหรือไม่ก็อาจจะเกินเดือนไปเลยก็ว่าได้นะครับแต่วันนี้ผมแบบไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าผมจะได้มาเห็น MangaQube เขาส่งมาได้แบบรวดเร็วขนาดนี้นะครับสั่งไปตั้งแต่วันที่ 18 เลยนะแล้ววันนี้วันที่ 21 ก็ประมาณ 4 วันนะครับได้ของแล้วโอ้โหโคตรเร็วนะครับเร็วจนผมรู้สึกประหลาดใจนะครับแล้วก็ยังอึ้งอยู่เลยว่าอันนี้คือ MangaQube ใช่ไหม <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับผมแล้วการจะส่งถือว่าดีมากๆนะครับทำออกมาได้แบบประทับใจเลยนะครับทำให้ผมเริ่มกลับมาอยากจะสั่งกับ MangaQube อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเขาส่งเร็วแบบนี้นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้ผมเองก็คงจะไม่ได้มารีวิวแบบเป็นจริงเป็นจังหรือว่ารีวิวเป็นเรื่องๆไปนะผมจะมาทำการ unbox ก่อนละกันนะครับว่าสินค้าที่ผมได้ทำการสั่งมาทั้งหมดในงานหนังสือของ Luckpim เนี่ยจะได้ครบหรือเปล่านะครับหายไปบ้างหรือว่าไม่ได้ครบบ้างอะไรแบบนี้ก็จะมาเป็นการถ่ายยืนยันสินค้าด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นว่านี่นะฮะของ Luckpim ก็จะมีประมาณ10เรื่องมั้งที่ผมสั่งไปนะครับแล้วก็ได้โพสต์ในแถบชุมชนไปก็ตามนั้นแหละนะฮะก็มี LC ใหม่2เรื่องแล้วก็เป็นเล่มต่อซะส่วนใหญ่นะครับก็ตามนี้เลยนะฮะโอเคพูดมากทำเพลงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตหามีดเอามีดกูหายไปไหนวะเนี่ยเอาชิบหายมีดหายเอาไม่เป็นไรใช้อันนี้แทนก่อนก็ได้วะมีดอยู่ไหนวะปกติจะมีมีดประจำตัวเนี่ยนะครับไม่มีมีดซะงั้นนะฮะ โอเค โอ้โห ตื้นตันใจ <laughs> รู้สึกว่ามันได้เร็วจนผิดหูผิดตาจริงๆนะครับโอเคมา ปึ๊บโอ้โหเห็นด้านในแล้วก็รู้สึกว่า แม่สิ่งที่รอคอยมานาน <laughs> เดี๋ยวแกะก่อนแล้วค่อยรีวิวทีละเรื่องนะฮะ โอเคปึ๊บโอเคมาผมจะแกะอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็มาดูกันที่เรื่องแรกครับผม หยุดถอดเถอะครับคุณทาคามิเนะเล่มที่4นั่นเองโอ้โห กว่าจะมานะครับเรียกได้ว่าผมอะทำการบ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เยอะเลยนะว่าเล่ม4แม่งกว่าจะออกก็โอ้โหเป็นชาตินู่นแหละนะครับในที่สุดก็มาสักทีสำหรับเล่ม4นะครับขอบคุณ Luckpim มากๆที่ออกเล่ม4มาให้นะครับ <laughs> รู้สึกเสียใจเนี่ยรู้สึกดีใจนะครับโอ้โหนี่ครับเล่มละ90 บาทแล้วก็รูปเล่มเนี่ยมีความบางนะครับก็คือบางกว่าเล่ม1ถึงเล่ม3เองนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็โอ้โหขาคุณทามิเนะนี่คือเนียนกริบนะครับขาอ่อนๆของคุณทาคามิเนะนี่มัน สุดยอดนะครับก็นี่ตามนี้ love comedy 15 บวกนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเล่ม5หรือยังนะผมยังไม่เห็นเลยนะครับแต่ที่แน่ๆก็น่าจะเป็นโรงพิมพ์เก่านะครับเพราะว่าดูจากลักษณะการซีลเนี่ย มันซีลไม่ได้แน่นเกินแล้วก็มันดูแบบไม่ได้มันดูยังไงก็ไม่เป็นโรงพิมพ์ใหม่ครับโรงพิมพ์เก่าแน่นอนสำหรับหยุดถอดเถอะครับคุณทาคามิเนะก็มีใน list ที่ผมซื้อไว้นะครับตามนี้แล้วก็มาดูกันที่เรื่องนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คือ จะคนไหนก็แฟนสาวเล่มที่ 4 นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมก็ซื้อมา 3 เล่มแล้วแต่ยังไม่ได้อ่านนะครับแต่ดูอนิเมะแล้วนะ บอกได้เลยว่าอนิเมะนี่คือโคตรกาวนะครับ <laughs> กาวเชี่ยๆนะครับก็คือมันเป็นผู้แต่งเดียวกับไอ้เรื่องอโหอะไรนะยายโง่ใช่ไหมอโหเกิลอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับก็นั่นแหละความกาวก็ระดับพระกาฬนะครับไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะครับก็คือแบบใครที่ชอบแนวฮาเลมแล้วแบบอยากได้แบบทุกคนเลยแบบเนี้ยก็แนะนำเรื่องนี้นะครับกาวสุดจัดจริงๆนะฮะส่วนน้องคนนี้นะครับชื่อน้องอะไรสักอย่างนะ น้องอะไรวะชิโนบุชิโร่อะไรลืมนะครับลืมชื่อผมลืมชื่อนะครับแต่น้องผมขาวเนี่ยน่าจะมาโผล่ตอนท้ายๆของอนิเมะเลยนะครับแล้วก็คนให้ความสนใจกันเยอะมากเพราะว่าน้องเนี่ยเขาจะไปในทางของ service นะครับก็คือไม่ได้เน้นจีบไม่ได้เน้นแบบหยอดพระเอกนะแต่เน้น service กับพระเอกอะไรแบบนั้นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ นะตามนี้เลยหน้าปกคือสวยมากเลยนะเล่ม4นี่คือใช้ได้นะครับจากคนไหนก็แฟนสาวเล่ม4ฮิโรยุกิ90ปุ๊บด้านหลังก็ตามนี้นะครับ มีประมาณนี้จบไปปุ๊บแล้วก็มาที่เรื่องนี้ครับผม อะไรวะเนี่ยรักอลวนคนสลับบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่6แล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการอ่านถึงเล่ม2แล้วนะก็ยังไม่ได้อ่านเล่ม3 4 5แต่ก็จะอ่านอยู่เพราะว่าเรื่องนี้อนิเมะก็จะมาแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้แต่งเนี่ยมิกิโยชิคาวะเนี่ยจะเป็นผู้แต่งเดียวกับเรื่องยามาดะคุงนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบผลงานของอาจารย์ท่านนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องก็อาจจะคล้ายๆกันนะฮะก็ไม่เป็นไรเรื่องนี้อ่านแน่นอนนะครับจบแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็จะได้มารีวิวแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะด้านหลังก็ตามนี้นะครับเล่ม6ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆนะครับส่วนการซีลก็การซีลของ Luckpim เองนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ซีลแน่นหรือว่าอะไรมากมายนะครับสันก็ตรงปกเนาะโอเคไม่มีปัญหาครับผมใช้ได้ ปึ๊บแล้วก็มาที่เรื่องต่อไปก็คือเรื่องนี้ครับผม รุ่นน้องตัวป่วนเที่ยวเล่นนะครับชวนเที่ยวเล่นอันนี้ก็จะเป็น มังงะอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าเบิ่มคือลือมากเลยนะครับหน้าปกแต่ละ <laughs> หน้าปกแต่ละปกนี่คือแบบตั้งแต่เล่ม1เล่ม2แล้วนะแล้วถ้าใครที่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้อาจจะชอบน้องนะครับมันจะออกแนวคล้ายๆกับไอ้เรื่องนางาโทโร่เลยนะครับจะเป็นคนแบบ ชอบแกล้งพระเอกอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่แบบโก๊ะบ้าๆหน่อยครับ <laughs> แบบสติไม่ค่อยเต็มอะไรแบบนั้นนะครับแต่ผมก็ชอบนะเพราะว่าน้องก็น่ารักดีนะครับถึงแม้ว่าไอ้นั่นจะใหญ่ก็ตามนะครับแตงโมสองผล ตามนี้นะครับราคา90 บาทแต่รูปเล่มคือบางมากๆนะครับก็ไม่ต่างอะไรจากเล่ม1เล่ม2นะฮะตามนี้ด้านหลังปุ๊บ แล้วก็โอเคการซีลก็น่าจะเป็นของโรงพิมพ์เก่านะครับตามนี้ผ่านไป4เรื่องนะครับอ้าวแล้วก็เรื่องนี้ครับผมพระเอกของเรื่องนะฮะก็คือเรื่องนี้SAKAMOTODAYS นะครับวันโวเล่มที่1นะครับนักฆ่าในตำนานนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็ตรงที่ว่า Luckpim เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอาแนวแบบโชเนนจัมป์เอาแนวแบบเอาของค่ายชูเอชะมาอะไรแบบนั้นนะครับก็คือแนวโชเนนเนี่ยส่วนมากจะไปอยู่กับพี่สยามกับพี่เนทนะครับ Luckpim นี่คือโอกาสที่จะได้คือน้อยมากนะครับแต่เรื่องเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องแรกๆเลยที่เขาได้ LC มานะครับแล้วก็มาอยู่กับ Luckpim นะครับแล้วก็ผมได้ทำการไปดูแบบฉบับรองนี่คือเอ้ยน่าสนุกนะครับก็คือ ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นตัวเต็งเหมือนกันนะครับสำหรับแนวโชเนนในอนาคตนะครับที่จะมาท้าไฟกับพวก My Hero หรือว่าไคจูหมายเลข8อะไรแบบนั้นนะครับเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับเรื่องนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงแต่เห็นจากงานลายเส้นแล้วก็งานภาพนี้หน่อยๆมาแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีนะครับตามนี้เลยปุ๊บนะครับแล้วก็เรื่องนี้ผมจะรีวิวอีกทีนะทำคลิปแยกอีกทีเพราะว่าคลิปนี้จะมาขอ unbox ก่อนแล้วกันนะครับตามนี้ นะครับส่วนการซีลก็เป็นการซีลแบบลงพิมพ์เก่านะครับไม่แน่นไม่อะไรเกินไปนะครับแต่มันก็จะมีความเป็นคลื่นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมจะแกะอ่านในอนาคตนะครับคงไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงส่วนนี้นะฮะSAKAMOTODAYS ตามนี้ครับผม แล้วก็ปึ๊บ เรื่องต่อมาก็คือ ขบวนการกำมะลอเล่มที่2นะครับก็จะเป็นผู้แต่งเดียวกับเรื่องแฝด5นะฮะอันนี้ก็คงจะน่าสนใจอยู่นะครับส่วน ความสนุกหรือว่าอะไรผมก็ยังไม่ได้รู้นะว่ามันสนุกขนาดไหนนะครับแต่ถ้าการันตีมาจากผู้แต่งแฝด5ก็น่าจะสนุกอยู่นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะไปดูรีวิวด้วยแหละนะครับว่ามันอะไรยังไงนะครับจะได้มารีวิวให้คุณผู้ชมดูอีกทีนะครับตามนี้นะครับโอ้โหมีแสงแฟลชนะครับก็เป็นแนวแอคชั่นนะครับ15บวกตามนี้นะครับส่วนการซีลก็ไม่ได้แน่นไม่ได้อะไรเกินนะครับใช้ได้อยู่อันนี้จะเป็นเล่ม2แล้วนะที่ออกมาจากงานหนังสือสดๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อะไรเนี่ย โฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเตงเล่ม11นะครับเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าแนะนำให้ไปดูอนิเมะนะครับอนิเมะตอนนี้คือมันจะลง Netflix วันนี้นะครับวันที่21หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆผมไปดูของอะไรนะของเถื่อนมาก่อนแล้วนะครับถือว่าลายเส้นอะไรใช้ได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงงานภาพงานเพลงประกอบงานภาคอะไรโอ้โหคือดีงามมากๆนะครับเรื่องนี้คือผมว่าจะแกะมังงะอ่านเลยนะเดี๋ยวก็รอไอ้พวกโมโมะอะไรอ่านเสร็จก่อนก็ค่อยมาแกะอ่านอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ก็สนุกนะครับชอบมากคุณโคมิน่ารักดีนะครับในอนิเมะนี่คือผมโดนตกไปเต็มๆเลยนะ โดนตกพอๆกับไอ้บูพิเลียดไอ้น้องยูริยูจิอะไรนั่นแหละนะครับ <laughs> นะฮะถึงจะเป็นกับดักก็ตามนะฮะโอเคนี่นะฮะโฉมงามกับผองเพื่อนไม่เต็มเตงเล่ม11นะฮะ ปึ๊บพาดูกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ก็ตามนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องสารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆสงครามปราสาทความรักของเหล่าอัจฉริยะนะครับก็มาแล้วเล่ม20นะครับเรียกได้ว่าอันนี้ดูอนิเมะจบ2ภาคแล้วแต่มังงะยังไม่ได้แกะอ่านเลยนะครับก็ดองมาถึงเล่ม20กันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามังงะเนี่ยมันก็ใกล้จะจบแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับก็อีกไม่กี่เล่มเองนะครับเขาว่าจะจบแล้วนะครับก็เป็นว่าเรื่องนี้ผมว่าจะรอเก็บให้ครบเล่มจบเลยละกันแล้วค่อยแกะอ่านทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็สนุกอยู่นะครับแต่มันก็จะสนุกไปในทางของจิตวิทยาอะไรแบบนั้นมากกว่านะครับการเฉือนคมกันระหว่างนางเอกคุณคางุยะกับพระเอกที่เป็นประธานนักเรียนนะครับ ตามนี้แต่ในเรื่องเนี่ยผมชอบน้องจิกะมากกว่านะครับ <laughs> ตกน้องจิกะเต็มๆเลยเรื่องนี้นะครับตามนี้นะฮะส่วนการซีลก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับใช้ได้นะฮะ แล้วก็มาดูกันที่ขบวนการกำมะลอเล่มที่1นะครับโอ้โหอันนี้คือแบบ เห็นชัดเลยคือมันเป็นของโรงพิมพ์ใหม่แน่นอนเพราะว่าอะไรดูการซีลสิครับรู้สึกได้เลยว่ามันแน่นเปรี้ยเลยอ่ะคือเรื่องอื่นๆเนี่ยมันจะมีแบบมีความเป็นคลื่นมีความแบบย่นๆหน่อยถูกไหมฮะแต่อันนี้คือแบบโหแน่นเปรี้ยเลยนะครับโอ้สำหรับขบวนการกำมะลอก็จะมีประมาณนี้นะครับเนกิฮารุบะนะฮะแล้วก็ตามนี้นะครับผู้แต่งกับแฝด5ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนะครับ แล้วก็นี่นะครับเรื่องที่เป็น LC ใหม่เหมือนกันก็คือเรื่องนี้นะครับสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับเรื่องนี้ก็ตอนที่ผมเห็นแว็บแรกอ่ะผมให้ความรู้สึกเดียวกับไอ้เรื่องอะไรนะไอ้แกล้งนักรักแล้วนะรู้ยังอ่ะแนวนั้นเลยนะครับคือผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับไอ้เรื่องแกล้งนักรักนะรู้ยังนะครับก็เลยลองซื้อมาดูนะครับส่วนผู้แต่งใครวะใครผู้แต่งวะผู้แต่งเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมค่อยไป search หากันอีกทีนะครับเรื่องนี้ผมไม่ได้ศึกษาหรือหาข้อมูลมาเลยนะครับตามนี้ไอ้ผู้แต่งคือคนนี้นี่หว่าไปอ่านเลยตรงนี้ล่ะนี่นะครับโคอุเมะฟูจิจิกะนะครับตามนี้นะฮะแล้วก็โหรูปเล่มคือมันบางมากเลยนะเฮ้ยราคา90 บาทแต่รูปเล่มคือบางมาก <laughs> ผมว่าน่าจะขายสักประมาณ80กำลังดีนะครับคือมันบางจัดนะฮะ ก็แนวเรื่องก็จะเป็น love comedy นะครับ15บวกตามนี้นะครับสาวลืมแว่นละมุนรัก แหมเนี่ยเหมือนเลยเหมือนแกล้งนักรักนะรู้ยังเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าเป็นผู้แต่งเดียวกันไหมนะครับจะได้มาเขียนซับให้นะครับตามนี้ก็จะมีตามนี้สำหรับงานหนังสือที่สั่งมานะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับโอ้ของดีนะครับก็จะเป็นปฏิทินโปสการ์ดนะครับที่เป็นของหน้าคุณชิกิโมรินะครับก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่สั่งซื้อครบ500เนี่ยเขาก็จะแถมมาให้นะครับแล้วก็ใครที่สั่งซื้อครบ 1,000 ก็จะแถมเป็นแฟ้มให้นะครับแฟ้มแบบ clear file นะฮะแล้วก็ใครที่สั่งครบ 1,500 ก็จะมีการแถมปลอกหมอนนะครับส่วน500ก็จะมีแค่นี้แหละนะครับก็มีหลายคนอยู่นะครับแต่ผมก็เลือกคุณชิกิโมรินะครับเผื่อหวังว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะได้ทำการ reprint มาสักทีนะครับตามนี้นะครับโอเคแล้วผมแกะออกกันแล้วกันมันมีอะไรยังไงนะครับมันแกะได้ไหมนี่ ไม่แกะแล้วกันเอาเป็นว่าอยู่ในนี้ก็ดูในนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นนี่นะฮะเดือนที่2เดือนกุมภา3มีนาคมปุ๊บด้านหลังก็จะเป็นตุลาคมพฤศจิกานะครับที่จริงอ่ะมันก็จะมีแบบด้านในที่มันพับกันไว้ใช่ไหมตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวานะฮะแต่ผมก็ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากแกะออกอ่ะคืออยากเก็บไว้ในนี้ <laughs> นะมันติดอ่ะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่ามีประมาณนี้แล้วกันสำหรับของแถมเมื่อครบ500บาทนะครับแล้วก็ซื้อครบเกิน700เนี่ยก็จะส่งฟรีนะครับสำหรับ MangaQube โอ้โหเรียกได้ว่าได้ครบนะครับได้ครบหรือเปล่าได้นะขอมานับใหม่ก่อนเผื่อไม่ชัวร์นะครับก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็10โอเคเรียกได้ว่ารอบนี้ได้ครบนะครับสำหรับงานหนังสือของ Luckpim เรานะครับก็ถือว่าสบายใจแล้วเพราะว่ามันก็แบบไม่มีเรื่องไหนที่ผมจะต้องไปตามเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าของ Luckpim เนี่ยผมจะไปตามเรื่องอะไรดีนะครับถึงแม้ว่าเขาจะ reprint มาแล้วก็ตามนะแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเขา reprint มาแต่เขา reprint ก็ไม่ครบเล่มอะครับคือตามไปมันก็เท่านั้นนะครับมันก็ยังแบบต้องไปตามกันอีกโอ้ชาติหน้ายันเดือนหน้าอะไรแบบนั้นโอ้ผมไม่ไหวนะครับก็เป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนสำหรับพี่ Luckpim เรานะครับอ่ะก็เป็นว่าสำหรับพี่ Luckpim เรางานดีใช้ได้นะครับ MangaQube ก็ส่งไวมากๆแล้วก็ส่งครบนะครับแล้วก็ได้ของตามที่ผมต้องการเลยนะครับตามนี้ นะครับก็หวังว่าจะคงคุณภาพแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็งานหนังสือต่อไปครับก็จะเป็นของพี่เซนจูนะครับพี่เซนจูใช่ไหมเหลือพี่เซนจูปุ๊บแล้วก็มีเฟิร์สเพจโปที่เป็นน้องทาววะนะครับแล้วก็วิบูลกิจอีกนะครับแล้วก็อะไรอีกมีอีกไหมวะมีพี่เด็กก็จะมีอีก4ค่ายยักษ์ใหญ่นะครับที่ผมจะต้องไปตำต่อในงานหนังสือนะครับเรียกได้ว่า แม่งเป็นเดือนแห่งการสูญเสียแบบสูญเสียจริงๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มแบบทยอยซื้อแต่ละเรื่องแบบให้น้อยๆลงเพลาๆลงนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าสำหรับ SAKAMOTODAYS ก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวจะมารีวิวแยกอีกทีละกันสำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจดีนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นเรื่องอะไรก็เจอกันในแถบชุมชนหรือเปล่าไม่ต้องเจอแถบชุมชนหรอกเจอกันคลิปเนี่ยแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม